ชิชิลิวหาสวัสดีค่ะ วันนี้เอาวลีภาษาพูดสไตล์คนจีนฝ่ายสองคำนะคะ 中国人口语 H S K นะคะ ก็คือเอาวลีภาษาจีน ภาษาพูดสไตล์คนจีนฝาก และวลีที่มาฝากในวันนี้เป็นคำวลีที่ สิบหก กับวลีที่ สิบเจ็ด ที่พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้แล้วนะ มี สิบหก อันนี้เป็นวลีที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด วลีที่ สิบหก คือ不怎么样不怎么样พินอินเขียนว่า B U เสียงสี่ 不怎么样 Z E N เสียงสาม M E ไม่มีเสียง แล้วก็ย่าง Y A N G เสียงสี่不怎么样แปลว่าก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้ดีอะไร แล้ว不怎么样มีตัวอย่างมายกตัวอย่างให้ฟังเป็นประโยคสองประโยคนะคะ ก็คือประโยคแรก这家旅馆不怎么样ประโยคนี้แปลว่า โรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรดีนักนะ โรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรดีนักนะ这家旅馆不怎么样คำว่า这家พินอินเขียนว่า Z H E เสียงสี่เจ้า家 J I A เสียงหนึ่ง家旅馆 L U L V เสียงสามอ่านว่าหวีกวนก็ G U A N เสียงสามกวน เราต้องอ่านว่าหวีกวน这家旅馆不怎么样เราบอกพินอินไปแล้วนะ不怎么样เขียนยังไง ต่อในประโยคที่สองเลยนะคะ ต่อตัวอย่างในประโยคที่สองคือ电影本身不怎么样音乐倒还不错คำว่า电影 D I A N เสียงสี่ Y I N G เสียงสามอ่านว่า电影แปลว่าหนัง本身 B E N เสียงสามอ่านว่า本身 S H E N เสียงหนึ่ง身อืม不怎么样แล้วก็บอกพินอินไปแล้วนะ音乐倒还不错 Y I N เสียงหนึ่ง Y U E เสียงสี่อ่านว่า音乐เต้า D A O เสียงสี่อ่านว่าเต้า还不错 H A I เสียงสองอ่านว่า还不错 B U เสียงสองแล้วก็ C U O เสียงสี่อืมอ่านว่า还不错ก็แปลว่าตัวหนังเองก็ไม่เท่าไหร่ แต่ดนตรีกลับดีเลย อืม电影本身不怎么样音乐倒还不错ตัวหนังเองก็ไม่เท่าไหร่ แต่ดนตรีกลับดีเลย แล้วทีนี้มาต่อกันวลีที่ สิบเจ็ด กันเลยนะคะวลีที่สองที่เอามาฝากในวันนี้คือ谈不上谈不上แปลว่า ยังไม่ถึงขั้น 谈不上แปลว่ายังไม่ถึงขั้น เพราะพินอินของทาง谈不上ก็เขียนว่า T A N เสียงสามอ่านว่าฐาน不上 B U ไม่มีเสียง แล้วก็ช่าง H H A N G เสียงสี่ฐาน不上ยังไม่ถึงขั้น มาฟังตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกคือ我们连朋友都不是更谈不上是他女朋友了คำว่า我们连朋友พินอินก็เขียนว่า W O เสียงสาม M E N ไม่มีเสียง我们连朋友 L I A N เสียงสองอ่านว่าเหรียญ朋友 P E N G เสียงสอง Y O U ไม่มีเสียง朋友เพื่อน都不是 D O U เสียงหนึ่ง不是 B U เสียงสองกับ S H I เสียงสี่都不是更谈不上更ก็คือ G E N G เสียงสี่谈不上ไม่บอกแล้วนะคะว่าพินเขียนไง是他女朋友了是 S H I เสียงสี่他 T A เสียงหนึ่ง朋友女朋友 N U เสียงสาม女朋友 P E N G เสียงสอง Y O U ไม่มีเสียง朋友了 L E อืมอ่านรวมกันอีกครั้งว่า我们连朋友都不是更谈不上是他女朋友了แปลอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเราขนาดเพื่อนก็ยังไม่ใช่ ยิ่งไม่ถึงขั้นเป็นแฟนเขาเลยอ่าแล้วทีนี้ต่อตัวอย่างประโยคหนึ่งนะคะคำว่า谈不上ก็คือ高手谈不上我只是喜欢打台球从小就喜欢玩ประโยคนี้แปลว่ายังไม่ถึงขั้นมือโปรหรอก ฉันแค่ชอบแทงบิลเลียด ชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว อืม高手谈不上คำว่า高手เนี่ย เขียนพินอินว่า G A O เสียงหนึ่ง S H O U เสียงสาม高手谈不上ไม่ได้ต้องบอกพินอินนะ แล้วก็我只是 W O เสียงสาม我只是 S A Z H I เสียงสาม只是 S H I เสียงสี่只是喜欢 X I เสียงสาม H U A N เสียงหนึ่ง喜欢打台球 D A เสียงสาม T A I เสียงสอง Q I U เสียงสอง打台球从小就喜欢玩从 C O N G เสียงสองเสี่ยว X I A O เสียงสามจิ้ว J I U เสียงสี่喜欢 X I เสียงสาม H U A N เสียงหนึ่ง喜欢玩 W A N เสียงสองอ่านรวมกันอีกครั้งว่า高手谈不上我只是喜欢打台球从小就喜欢玩แปลอีกครั้งหนึ่งก็คือ ยังไม่ถึงขั้นมือโปรหรอก ฉันแค่ชอบแทงบิลเลียด ชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็จบ อ่าวลีภาษาพูดสไตล์คนจีนสำหรับในวันนี้จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะหวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์กันหลายๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ